สวัสดีครับนะครับ มาตอบคำถามกันครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ และผมว่าน่าจะสำคัญ มานานแล้วนะครับสำหรับระดับเก้าอี้นะครับ ที่เขาบอกว่าผมเป็นช่างตัดผมที่ออกหน่วยนะครับ แต่ว่าเวลา ตัดนี้มันผมปวดหลังนะครับ จะได้เพราะว่าต้องก้มลงนะครับเรามาดูเก้าอี้นะครับ ที่ออกหน่วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ระดับเก้าอี้พี่เขาบอกว่าวัดเก้าอี้ ของเก้าอี้ตัดผมจริงให้หน่อยว่าความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเขาจะสั่งนะครับ ช่างทำให้เขานะครับ เพราะว่าตอนนี้เขายังออกหน่วยตัดผมอยู่ยังไม่มี ตังค์ซื้อเก้าอี้นะครับ ผมก็พูดตรงๆเนาะเพราะว่าจะมีตังค์ซื้อเก้าอี้ก็เก้าอี้ก็ประมาณ5,000 ถึง 6,000นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ ผมก็เห็นใจกันนะครับ เวลาออกหน่วยนะครับ ต้องได้ก้มนะครับ เพราะว่ามันลำบากเหลือเกิน ครับ ความสูงอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับ ผมเก้าอี้ที่เราออกหน่วยนะครับ ก็อยู่ในระดับนี้นะครับ ก็เข้าใจพี่เขานะครับก็บอกว่าสูง 180ซะด้วยนะครับขนาดผมสูง 169 ก็ถือว่า เวลาออกหน่วยตัดผมยังจำได้อยู่นะครับ ได้ก้มจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูเก้าอี้ตัวจริงนะครับ ความสูงของเก้าอี้มาตรฐานนะครับ ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะวัดให้พี่เขาไปนะครับ ว่าเขาจะไปสั่งให้ช่างทำให้เขานะครับ ตอนที่ออกหน่วยเขาก็จะตัดแบบเก้าอี้แบบนี้นะครับตัดแบบนี้นะครับ ตอนออกหน่วยกับอาจารย์ แต่ว่ากลับมาจากบ้านเขาก็จะไปตัดตามหมู่บ้านเขานะครับ ก็จะ จึงอยากจะขอความสูงส่วนสูงของเก้าอี้มาตรฐานหน่อยครับ อาจารย์ช่วยหน่อยนะครับ ก็โอเคครับช่วยกันไปครับ ก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราตัดแต่แบบเก้าอี้แบบต่ำๆแบบนี้มาตลอดเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณตอนนี้วัดมาแล้วนะครับ ได้ประมาณ 58 นะครับผม นะครับเก้าอี้มาตรฐานอยู่ที่ 58 นะครับ 58 เซนติเมตรแต่ว่าเก้าอี้พลาสติกอยู่ที่ 40 นะครับ ก็ถือว่าต่างกันมากเลยนะครับ ถือว่าต่างกันนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาเดี๋ยวผมก็จะเอาเก้าอี้นะครับ กับเก้าอี้มาตรฐานตัวจริงมาเทียบกันดูนะครับ ว่าต่างกันไหมนะครับ และความสูงของความต่ำนะครับ นะครับ ที่ช่วยพี่เขานะครับเขาบอกว่า โอ้โหนะครับ ก็จะเห็นครับว่าเหมือน จะว่าพ่อกับลูกก็ไม่ใช่นะครับ มันต่างกันจริงๆนะครับ ว่าปู่กับหลานแล้วกันนะครับ ผม <laughs> ปู่กับหลานเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าต่างกันนะครับ เดี๋ยวถ้างั้นพี่ก็นะครับ ผมบอกพี่แล้วนะครับ ว่าความสูงมาตรฐานอยู่ที่ 58 นะครับ แต่ว่าของเก้าอี้พลาสติกอยู่ที่ 40 นะครับ พี่ครับนะครับ 58 พี่ก็ไปให้ช่างเขาทำความสูงได้ระดับนี้แล้วกันนะครับ ก็หัวลูกค้าเวลานั่งก็อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับ พี่ครับ โอเคนะครับ ช่วยได้แค่นี้นะครับ พี่ถ้าเดี๋ยวยังไงก็ ตัดผมเก่งแล้วก็ซื้อเก้าอี้เปิดร้านเลยนะครับ พี่ครับโอเคครับ ก็เป็นความรู้นะครับ กดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ